สวัสดีค่ะ ชุมชนคนหางานค่ะ วันนี้มาพร้อมกับข่าวรับสมัครพนักงานรักษาความปลอดภัยนะคะ แล้วก็แม่บ้านค่ะ ประจำโรงพยาบาลจุฬารัตน์ชลเวชนะคะ จังหวัดชลบุรีค่ะ เพื่อนๆที่สนใจงานนี้ไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ ไม่อยากพลาดข่าวสารงานใหม่ๆนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยค่ะ โรงพยาบาลจุฬารัตน์ชลเวชค่ะ เปิดรับสมัครเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย หนึ่ง อัตรานะคะ รับเป็นเพศชายค่ะ อายุไม่เกิน สี่สิบห้า ปี ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา อ่านออกเขียนได้นะคะ มีความรับผิดชอบค่ะ บุคลิกดี ยิ้มแย้มแจ่มใส รักงานบริการ มีความซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็สามารถขึ้นเวรทำงานเป็นกะได้ค่ะ ต้องไม่มีรอยสักนอกร่มผ้านะคะ แล้วก็ไม่มีประวัติอาชญากรรมมาก่อนด้วยค่ะ อีกหนึ่งตำแหน่งที่เปิดรับค่ะ รับสมัครแม่บ้านจำนวน หนึ่ง อัตรา เป็นเพศหญิงนะคะ อายุไม่เกิน สี่สิบห้า ปีค่ะ ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา อ่านออกเขียนได้ มีความรับผิดชอบค่ะ รักงานบริการ แล้วก็มีความซื่อสัตย์ต่อองค์กรนะคะ สามารถขึ้นเวรทำงานเป็นกะได้ ไม่มีรอยสักนอกร่มผ้า แล้วก็ไม่มีประวัติอาชญากรรมค่ะ มาดูที่รายได้แล้วก็สวัสดิการนะคะ มีเงินเดือนประจำค่ะ มีค่า โอ ที มีเบี้ยขยัน มีประกันอุบัติเหตุนะคะ สวัสดิการด้านการรักษาพยาบาลครอบครัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับบิดามารดาสามีภรรยาหรือบุตรนะคะ ปรับเงินเดือนประจำปีค่ะ งานเลี้ยงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โบนัสประจำปี ตรวจสุขภาพประจำปี กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ แล้วก็มีชุดยูนิฟอร์มให้นะคะ สำหรับผู้ที่สนใจค่ะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่แผนกบุคคลชั้น ห้า โรงพยาบาลจุฬารัตน์ชลเวชนะคะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด ห้า ห้า สาม นะคะ คุณริค่ะ และเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า แปด สี่ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ คุณกวางนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ